หลังตัวอย่างแรกทำให้เราเกิดคำถามในหัว ว่าทำไม ทำไม และทำไม
It's beautiful, isn't it?
ตัวอย่างใหม่ของ ETERNALS มาเพื่อตอบคำถามที่คาใจ พร้อมสร้างปมใหม่ที่ใหญ่ยักษ์กว่าเดิม
Five years ago, Thanos erased half of the population of the universe.
ตัวอย่างใหม่เปิดมาด้วยบทสนทนาระหว่างเอแจ็คผู้นำของเหล่า ETERNALS และนักรบผู้แข็งแกร่ง อีคาลิส พูดถึงการกอบกู้จักรวาลของเหล่าอเวนเจอร์สใน Endgame
But the people of this planet brought everyone back with a snap of a finger.
แต่การดีดนิ้วกู้ชีพประชากรกลับมา กลับเป็นการจุดระเบิดพลังที่จะปลดปล่อยกลียุค มีความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ที่เอแจ็คพูดถึง คือการกลับมาของเหล่าอสูรกาย Deviants เผ่าพันธุ์ที่ ETERNALS ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดพวกมัน โดยตอนนี้พวกเขาเหลือเวลาในการหยุดยั้งมหันตภัยเพียง เจ็ด วันเท่านั้น
How long do we have?
Seven days.
การเลือกนับถอยหลังเวลา เจ็ด วัน เหมือนเป็นการย้อนสอนตำนาน เจ็ด วัน ที่พระเจ้าเนรมิตสร้างโลกมนุษย์ขึ้นมา แต่เราก็ยังไม่ปักใจว่าสิ่งที่เอแจ็คพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ Deviants ไม่แน่ว่ามันอาจเป็นการกำเนิดใหม่ของ Celestial ที่ฝังตัวอยู่ใต้โลกก็เป็นได้ เพราะใน comics มี Dreaming Celestial ยังเทียมัตหลับไหลอยู่ใต้ผืนโลก แถมในตัวอย่างมีฉากภูเขาไฟระเบิดที่อาจไม่ใช่ภัยธรรมชาติ เพราะเมื่อเราซูมเข้าไปก็จะเห็นลำแสงแวบขึ้นมาด้วย งานนี้อาจจะคล้ายกับเคสเดียวกับไวรัส Celestial อย่างอีโก้ใน Guardian สอง ที่แอบมาวางไข่ไว้บนโลกแล้วรอเวลาระเบิด อีกหนึ่งความน่าสนใจของฉากนี้คือช็อตที่อิคาริสปล่อยลำแสงออกมาจากดวงตา เขาน่าจะค้นพบความจริงบางอย่างจนสติหลุด หรือร้ายแรงกว่านั้น เขาอาจจะเป็นคนสังหารเอแจ็ค เหตุที่เราคิดแบบนี้ก็เพราะเมื่อย้อนดูฉากรวมตัวในยุคปัจจุบัน เราจะไม่เห็นเอแจ็คร่วมเฟรมเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อมาคือบทสนทนาระหว่างเซอร์ซี่และแฟนหนุ่มเดนวิทแมน ที่ตั้งคำถามว่าทำไม ETERNALS ถึงไม่ใช้พลังหยุดยั้งมหันตภัยที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งบนโลก นับตั้งแต่ เจ็ดพัน ปีที่พวกเขาอยู่อาศัยร่วมกับพวกเรา
Why didn't you guys help fight Thanos? Or any war, all the other terrible things throughout history?
คำตอบนั้นแสนเรียบง่าย พวกเขาถูกผู้สร้างอย่างเซเลสเชียลสั่งไว้ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวแทรกแซง
We were instructed not to interfere in any human conflicts unless deviants are involved.
นอกจากนี้ยังมีการเผยโฉมเซเลสเชียลถึงสองตัวได้แก่ อาริเชมเดอะจัด และเจไมอาเดอานาลิเซอร์ พวกเขาคือคณะลูกขุน ผู้ตัดสินว่าดาวดวงไหนควรได้อยู่ต่อไป โดยฉากนี้น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่เซอร์ซี่และสไปร์ช่วยชีวิตของเดนจากรถบัสที่ปลิวมา โดยการเปลี่ยนรถทั้งคันให้กลายเป็นกลีบกุหลาบ คล้ายกับที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เปลี่ยนสนามพลังเป็นผีเสื้อใน Infinity War และถ้าสังเกตฉากหลังให้ดี เราจะเห็นสไปร์สร้างภาพลวงตา ให้มีเธอและเซอร์ซี่หลายร่าง เดินอยู่ในฉากหลังแบบชิวๆ
We need to find the others.
เพื่อหยุดยั้งอวสานโลก เหล่าฮีโร่ที่พลัดพรากจากกันมานานนับพันปี ต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
Hi.
Hello.
พร้อมปลุกยานยักษ์ที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนแผ่นดินโลก โดยฉากยานลอยผ่านพระอาทิตย์ ดูเป็นการช่วยตอกย้ำว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหน และมีความเป็นไปได้สูงว่ายานลำนี้อาจจะฝังตัวอยู่ใต้นครบาบิโลน เซอร์ซี่และอิคาริสเดินทางไปหายอดนักประดิษฐ์อย่างแฟสโตส ณ บ้านพักที่เต็มไปด้วยเกมกระดาน หมากรุก และจอยเกม พี เอส โฟร์ เห็นไหมครับ พี เอส ห้า มันหายากจริงๆ ก่อนจบซีนฮาด้วยการทุบโต๊ะ เพราะคิดว่ามันทำมาจากไวเบรเนียม
Fall collection. IKEA.
เห็นฮ่าๆแบบนี้ เราเชื่อว่าแฟสโตสต้องมีอดีตที่โหดร้ายเอาเรื่อง จากฉากที่เขาหลั่งน้ำตาท่ามกลางซากปรักหักพัง ก่อนมุ่งหน้าสู่การต่อสู้ เรามาดูช็อตจากอดีตกันสักนิด ไม่ว่าจะเป็นวิธีการติดต่อสื่อสารระหว่าง ETERNALS และ Celestial ที่มีเอแจ็คเป็นสื่อกลาง ภาพการล่มสลายของนครบาบิโลน และการเยือนโลกครั้งแรกของเหล่า ETERNALS พร้อมใช้พลังปกป้องมนุษย์จาก Deviants เปิดโอกาสให้เราได้เห็นการใช้พลังที่หลากหลายของพวกเขา ช็อตที่น่าสนใจเป็นพิเศษคืออาวุธของเทียนา ใช้เกราะและหอกแบบเดียวกับอาคิลิสในทรอย หนังฟอร์มมหากาพย์ของอดีตสามีอย่างแบรดพิตต์ เป็นการตอกย้ำว่าในจักรวาล MCU เหล่า ETERNALS อาจจะเป็นต้นกำเนิดของหลากตำนานยอดนักรบ และโอกาสนี้เราขอย้อนกลับไปเก็บตกกันสักนิด เกร็ดที่เราได้เห็นในตัวอย่างแรกได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ceremonial Golden Dagger ซึ่งถูกค้นพบในสุสานหลวงอู่ เมืองท่าของชาวซูเมเรียน ยุคเมโสโปเตเมีย ต่อมาคือฉากที่สร้างความฉงนใจไม่น้อย กับห้องโถงสีเขียวที่เซอร์ซี่ย่างกรายเข้าไป ดูจากสเกลแล้วมันไม่น่าจะเป็นยานของพวกเขา ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นภายในตัวของเซเลสเชียล ข้ามฝั่งมาที่วายร้ายกับการเผยโฉมแรกของโคร ผู้นำของ Deviants ในฉากที่เขากำลังจับตัวของเทียน่าเอาไว้ โดยใน comics ทั้งคู่เคยมีประวัติเป็นคู่รักและมีลูกด้วยกัน แม้ว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์จะเป็นศัตรูกันก็ตาม หากซูมเข้าไปดูตอนที่มือของเขาสัมผัสใบหน้าของเทียนา เราจะเห็นลำแสงสีทองประกายขึ้นมาด้วย สุดท้ายคือการเดินทางสู่ป่าลึก เพื่อค้นหาตัวยอดอัจฉริยะจอมบงการจิตใจดรูอิก ก่อนจะนำไปสู่การต่อสู้กับ Deviants ทั้งทางอากาศที่อีคาริสบินขึ้นเข้าไปบวก มัคคารีใช้พลังความเร็วเหนือแสง แม้จะใส่รองเท้าคอนเวิร์ส และทางบกที่อีคาริสใช้ดวงตาลำแสงสุดขีดคลั่ง
We're Eternals. We came here seven thousand years ago to protect humans from the Deviants.
When you love something, you protect it.
You can't protect any of them.
ก่อนจากกันไปมาโหวตกันหน่อยครับ ว่าดวงตาลำแสงของใครคือที่สุดซูเปอร์แมน โฮมแลนเดอร์ หรืออีคาริส เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน หรือว่าอีคาริสจะเป็นคนเดียวกับที่ The Collector พูดถึงใน What If
Are you sure you cannot fly or shoot lasers out of your eyes or something?
ถ้าคุณรัก Marvel และไม่อยากพลาดคลิปแกะตัวอย่าง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จะละเอียดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย